การบินไทยทำถึงอีกแล้วครับทุกคน ล่าสุดเขาเอาเมนูจากร้านมิชลิน 2 ดาว ของ Lebuabangkok เนี่ยขึ้นไปเสิร์ฟกันบนเครื่องเลย
ก็จะมีห้องอาหาร Mezzaluna แล้วก็ห้องอาหาร Chef's Table เสิร์ฟบนเที่ยวบินที่ออกจากกรุงเทพไปยังยุโรป ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น และก็เกาหลี
บนชั้น Royal First Class แล้วก็ Royal Silk Class
วันนี้พี่บินไปมิลานครับ ก็เลยต้องขอลองเลย ซึ่ง flight เนี่ยก็จะเป็นเมนูจากห้องอาหาร Chef's Table ทั้งมื้อดินเนอร์แล้วก็มื้อเช้าเลย มื้อแรกนะครับ จานหลักเนี่ยเขาก็จะเป็นเนื้อแกะตุ๋นเครื่องเทศ พร้อมซอสจู ที่เสิร์ฟมากับมันฝรั่งบด ผักตุ๋นแล้วก็เลมอนบด
ตัวเนื้อแกะเนี่ยเขาปรุงมาดีเลย ทานง่ายนะครับ แล้วก็ยิ่งทานคู่กับเลมอนบดเปรี้ยวๆอันนี้นะ คือดีมาก
จริงๆ มื้อนี้เราจะกินเป็นคอร์สเลยครับ
ก็จะเริ่มที่เมนูเรียกน้ำย่อยก่อน
ตามด้วยกุ้งลายเสือลวกนะครับ ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับคาเวียร์
พอกินแกะตุ๋นเสร็จแล้วก็มีชีสบอร์ดแล้วก็ของหวาน
ส่วนมื้อเช้าเนี่ยก็จะเป็นเมนูจาก Chef's Table by Lebua เหมือนกัน ก็จะเป็นครัวซองเนยสดนะครับ สอดไส้เนื้อปูคิงอลาสก้า เสิร์ฟมาคู่กับไข่ม้วนผักโขมนะครับ ครีมผักโขมแล้วก็มะเขือเทศอบแห้ง
เนื้อปูเขาแน่นมาก แล้วนี่ลองแล้วคือครัวซองเขาก็ยังกรอบอยู่ด้วยนะ
จริงๆ ยังมีอีกหลาย ๆ เมนูของเลอบัวเลยครับ เขาน่าจะหมุนเวียนเสิร์ฟกันไปแล้วแต่เที่ยวบิน ไหนใครได้ลองแล้วบ้าง หรือใครมีบินเร็ว ๆ นี้นะครับ อย่าลืมไปลองกันนะ